ครับเช่นเดียวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนี่จังหวัดได้ร่วมกับกรมประมงปล่อยพันธุ์ปลาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเร่งด่วนเพิ่มจำนวนสัตว์น้ำในแม่น้ำตาปีครับ
อืม
โดยภาพความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลบางสวรรค์อำเภอผาแสงนะครับได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาบ้าลงสู่บริเวณอ่างเก็บน้ำคลองส่วนนั่งเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเร่งด่วนเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแม่น้ำตาปีโดยชุดอุปกรณ์เพาะฟักเคลื่อนที่โดยชุมชนมีส่วนรวมซึ่งและแต่ว่านี่มีนายศักดาพรรัตนสุภาครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นประธานพร้อมด้วยนายอิทธิพลขว้าไทยครับประมงจังหวัดนะนายสุมสวัสดิ์ชัยสินซ่อนครับชลประทานจังหวัดประสานความร่วมมือกับหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ผู้นำท้องถิ่นจิตอาสาประชาชนครับและก็นักเรียนนะนักเรียนโรงเรียนบ้านนาเข้าครับเข้าร่วมกิจกรรมกันเมื่อไรแต่ว่า
อืม ค่ะโดยนายนพดลจินดาพันธ์ค่ะผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสุราษฎร์ธานีท่านก็บอกว่าจุดเด่นของอุปกรณ์เพาะฟักเคลื่อนที่ก็คืออัตราการรอดชีวิตของพันธุ์ปลานี่จะมีสูงมากพี่เบาเกลียง
อืม
เนื่องจากว่าเป็นการร่วมมือระหว่างภาครัฐกับชุมชนในการเลือกพื้นที่เลือกพันธุ์ปลารวมไปถึงสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมค่ะโดยครั้งนี้เนี่ยเริ่มเพาะพันธุ์ปลาตั้งแต่วันที่หกมิถุนายนใช้เวลาเพียงสี่วันเท่านั้นค่ะสามารถที่จะผลิตแล้วก็ปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่แม่น้ำได้ถึงสองล้านห้าแสนตัวกันเลยค่ะแล้วก็กิจกรรมพันนีอีมีต่อนะโดยครั้งต่อไปจะเป็นที่อำเภอพุนพินแล้วก็อำเภอเคียนซ่าเดี๋ยวเราฟังเสียงผอ.ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสุราษฎร์ธานีกันค่ะ
ครับรถ mobile hatchery หรือชุดอุปกรณ์เพาะฟักเคลื่อนที่นะครับมีข้อดีก็คือว่าสามารถนำการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำเนี่ยไปถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับ ชาวบ้านชุมชนนักเรียนต่างๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะเพาะผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำขนาดเล็กได้จำนวนมากนะครับโดยที่สัตว์น้ำที่ ที่ออกมาเนี่ยข้อดีก็คือว่าเราใช้น้ำจากแหล่งน้ำที่ที่จะปล่อยลงไปเลยนะครับเป็นตัว เพาะเพาะพันธุ์เพราะฉะนั้นปลาที่ออกมาจะแข็งแรงแน่นอนครับ
อืมครับก็ขอให้ปลาเติบโตนะ
ได้ค่ะนั่นก็จะเป็นอาหารของเราต่อไป <laughs>
ครับ